สวัสดีค่ะ พบกันเป็นคลิปที่ สิบ แล้วนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ค่ะ ใกล้ถึงวันแล้วนะคะ หลายคนน่าจะมีเลขในใจกันแล้ว ถ้าเลขยังไม่จุใจพอนะคะ เรามาหาดูความฝันกันต่อค่ะ เพราะว่ามีหลายคนที่ฝันแม่น เขาฝันโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะ และแอดขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่เล่าแบ่งปันกันเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภ ร่ำรวยกันทุกคนค่ะ เราไปดูฝันที่หนึ่งกันค่ะ ฝันที่หนึ่งนั้นเป็นน้องรัฐจากช่องโชคดีชาแนลค่ะ ฝันแรกนะคะ เล่าว่าไปวัดกับพี่สาว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันสองคน ขากลับถูกตำรวจจับไปโรงพักเลยค่ะ ทะเบียนรถนะคะที่ขี่ไปทะเบียน แปดเก้าเจ็ด ฝันที่สองของน้องรัฐนะคะ น้องรัฐเขาเคยฝันว่าพญานาคมาบอกว่าจะให้โชคห้างวดค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยถูกไปแล้วสองงวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สาม ท่านมาบอกเลขก็คือหกแปดสามนะคะสำหรับงวดนี้ เลขรถมอเตอร์ไซค์ที่ฝันถึงครั้งแรกกับเลขที่ท่านบอก ตรงกันที่หกแปดแล้วก็แปดเก้านะคะ กลับหัวกลับหางก็จะได้เลขเดียวกันอยู่แล้วค่ะ อย่าลืมตัดแปดสามอีกตัวนะคะกันเอาไว้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามาถึงเราแล้ว เลขจะยังคงไปต่อหรือเปล่านะคะ ถูกมาแล้วสองงวดค่ะ ไปดูฝันที่สองกันค่ะ แม่มัจฉาจากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันโค้งสุดท้ายนะคะ แม่มัจฉาฝันว่าไปบ้านเก่าของพ่อกับแม่ค่ะ ที่บ้านเนี่ยมีงานบุญกฐิน คนเยอะมาก ผู้ฝันก็ได้ไปร่วมกินในงานกับเขาด้วยค่ะ ได้กินเนื้อได้กินเลือดสดๆด้วยนะคะ และในฝันนะคะ รถคันที่แหกต้นกฐินเนี่ยเป็นรถของน้องสาวค่ะ ได้ถอยหลังไปชนบ้านคนจนพังนะคะ ทะเบียนรถก็คือ เก้าแปดเจ็ด ระหว่างนั้นก็เห็นรถสวนมาอีกคันนึงค่ะ แม่มัจฉาจำทะเบียนได้ก็คือ เก้าศูนย์ห้า ด้วยนะคะ ในฝันเนี่ยได้เจอทั้งพ่อกับแม่เลยนะคะ และพ่อยังบอกอีกว่าถ้าจะซื้อเลขเนี่ยให้ซื้ออายุแม่นะ อายุของแม่คือ เจ็ดสิบแปด ปีค่ะ ส่วนอายุของพ่อคือ เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ ซึ่งปัจจุบันท่านทั้งสองเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วนะคะ และเลขอายุของแม่ผู้ฝันนะคะ เจ็ดสิบแปด ก็ยังไปตรงกับเลขรถของน้องสาวด้วยก็คือ เก้าแปดเจ็ด นะคะ ฝันที่สามค่ะ แม่บัวช่องสตาร์ด้า แม่บัวฝันถึงผีตาจันอีกแล้วค่ะ ผีตาจันยังคงมาบอกเลขอยู่นะคะ โดยเล่าว่าผีตาจันเนี่ยได้กลับไปวัดที่เคยบวช ตอนนี้เป็นวัดร้างไปแล้วนะคะ ผีตาจันเล่าว่าไปที่วัดก็ไปลูบที่ป้ายวัดค่ะ แล้วก็เห็นตัวเลขขึ้นมาสามตัวแดงๆเลย ก็คือ ห้าเจ็ดเก้าทับเก้าสอง ลักษณะเป็นเหมือนป้ายบ้านเลขที่เลยนะคะ ถ้าหากซื้อลดแต้มก็คือ ห้าเจ็ดแปด นะคะ ตัดเล่นสองตัวด้วย เพราะบางทีเลขที่ตาจันบอกชอบลดแต้มค่ะ ฝันที่สี่แม่ทิพย์จากช่องช่างนุพารวย แม่ทิพย์เป็นอีกคนที่ฝันแม่นประจำช่องช่างนุเลยค่ะ งวดนี้นะคะ ฝันว่าตัวเองไปงานแห่กฐิน ในฝันเนี่ยเขาเอาต้นกฐินใส่ในรถเก๋งนะคะ ซึ่งผู้ฝันก็งงเหมือนกันว่าทำไมเอาไปใส่รถเก๋ง รถเก๋งคันนี้ก็คือรถของวัดค่ะ ทุกอย่างยัดเข้าไปในรถเก๋งหมดเลยนะคะ แน่นรถไปหมดเลยค่ะ แล้วก็พากันแห่รอบโบสถ์ จากนั้นเอากฐินไปถวายนะคะ พอหลวงพ่อท่านรับต้นกฐินแล้ว จู่ๆท่านก็บอกว่าเลขที่วัดนะ ให้เอาศูนย์ใส่หน้า ผู้ฝันได้ยินก็เลยคิดว่าท่านเนี่ยน่าจะบอกเลขค่ะ ซึ่งเลขที่วัด ซึ่งเลขที่วัดที่ไปก็คือเลขที่เจ็ดสิบเก้า เอาศูนย์ใส่ก็เป็นศูนย์เจ็ดเก้านะคะ ส่วนเลขทะเบียนรถเก๋งที่ขนต้นกฐินก็คือแปดสามหกสองค่ะ วัดนี้และรถคันนี้มีอยู่จริงค่ะ ผู้ฝันก็เป็นลูกศิษย์วัดนี้อยู่ ฝันที่ห้าค่ะนะกอจากช่องป้าบนคนอีสาน ฝันว่ามีคนเนี่ยยื่นเงินมาให้เป็นแบงค์ห้าสิบบาท มองไม่เห็นคนให้ค่ะ ผู้ฝันก็รับเงินมานะคะ แล้วก็เอาไปซื้อผัก แม่ค้าก็ทอนเงินให้สิบห้าบาท ซื้อเสร็จก็เดินต่อไปอีก ไปเจอแบงค์ห้าสิบอีกค่ะ เป็นเงินตกอยู่นะคะ ไม่รู้ของใครค่ะ ไปเก็บได้อีกห้าสิบบาท งวดนี้ก็เลยจะเน้นเล่นห้าศูนย์นะคะ หรือว่าห้าศูนย์ห้า อย่าลืมหนึ่งห้าด้วยนะคะ ฝันนี้ก็คล้ายๆฝันของคำแก้วช่องเขยอีสานใต้เลยนะคะ ที่ฝันว่าผียื่นเงินแบงค์ห้าสิบมาให้อะค่ะ เป็นเลขที่น่าลุ้นน่าเสี่ยงอีกเลขหนึ่งนะคะห้าศูนย์ ไปดูฝันที่หกกันต่อเลยค่ะ ฝันที่หกจากช่างนึกช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ก่อนฝันนะคะ ช่างนึกเขาไปตกน้ำซึ่งอยู่ใกล้กับศาลตายายค่ะ และในเรื่องจริงนั้นนะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาช่วยเอาไว้ไม่ให้จมน้ำไม่ให้ไหลไปกับน้ำค่ะ เพราะว่าน้ำเชี่ยว หลังจากนั้นมาก็มาฝันค่ะ ฝันว่าตายายเนี่ยมาหาที่บ้าน มาบอกว่าทีหลังอย่าดื้อ เดี๋ยวจะไม่ช่วยแล้วนะ แล้วท่านก็เขียนเลขให้นะคะ เขียนศูนย์แปดสอง จากนั้นก็ชูมือให้ห้านิ้ว ส่วนมืออีกข้างหนึ่งชี้มาใส่หน้าผู้ฝันค่ะ แล้วบอกว่าอย่าดื้อ ทีหลังอย่าดื้อ เหมือนท่านโกรธนะคะ เพราะถ้าหากช่วยไม่ทันเนี่ยผู้ฝันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ผู้ฝันตีเลขเพิ่มจากที่ท่านเขียนให้นะคะ ก็คือตีห้าหนึ่ง คือห้านิ้วกับหนึ่งนิ้วที่ชี้มานะคะ แล้วก็กันหกหนึ่งด้วย แต่แอดคิดว่าน่าจะเพิ่มเป็นห้าศูนย์ หรือไม่ก็หนึ่งห้าศูนย์อีกตัวค่ะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ฝันที่เจ็ดค่ะพ่อเรืองช่องคนมีโชคค่ะ ฝันแรกตอนต้นงวด ฝันว่าอยู่ต่างประเทศแล้วจะโทรกลับไทยค่ะ มีเสียงคนบอกว่ากดโทร ศูนย์หนึ่งสองหกหก หรือ ศูนย์หนึ่งสามหกหก ก็โทรได้เหมือนกัน เบอร์ไหนก็โทรติด จากนั้นมานะคะพ่อเรืองก็มาฝันโค้งสุดท้ายอีก ฝันว่าขับรถแล้วก็มีตำรวจเรียกดูใบขับขี่ค่ะ ใบขับขี่ผู้ฝันนั้นลงท้ายด้วย สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ซึ่งก็ไปตรงกับฝันแรกที่เป็น ศูนย์หนึ่งสอง ทะเบียนรถก็คือ สามหนึ่งแปดสอง ด้วยค่ะ และล่าสุดเลยนะคะ ฝันหมาดๆเลย ฝันว่ามีคนมาร้องบอกเลขค่ะ บอก ศูนย์ห้า อย่าลืมนะเลขนี้ซื้อให้ได้ ซื้อติดเอาไว้ ศูนย์ห้า เป็นเสียงผู้ชายบอกนะคะ ฝันที่แปดค่ะน้าหนุ่ยช่องบ่าวแอม หลังจากไปทำบุญไหว้ปู่พญานาคที่วัดนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านมานอนฝัน ฝันถึงพญานาคที่ไปไหว้มานั่นแหละค่ะ ก็คือปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าปทุมมา ฝันว่าท่านเนี่ยมาเกี้ยวกันขึ้นอยู่บนหลังคาบ้านของผู้ฝัน จากนั้นก็เลื้อยลงมาหาเข้าไปในบ้านกลายร่างเป็นชายหญิงนะคะ ผู้ฝันก็บอกท่านว่าลูกยากจนเหลือเกินไม่ค่อยมีเงินเลย ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะให้เลขค่ะ แล้วผู้ชายเนี่ยก็บอกเลขหนึ่งสี่เก้าส่วนผู้หญิงบอกเลขห้าเก้าค่ะ บ้านเลขที่ผู้ฝันคือหนึ่งสี่นะคะ ไปตรงกันกับเลขที่ผู้ชายบอกด้วยค่ะ ฝันที่เก้าค่ะ แม่โพนทองช่องสาวบ้านนา ฝันว่าขับรถมอเตอร์ไซค์วนไปวนมาค่ะ ขับจากบ้านเจ้าของหอพักมาบ้านตัวเองนะคะ วนอย่างนั้นนะคะอยู่สองรอบ แล้วก็จอดเอาไว้ที่หน้าบ้านเจ้าของหอพัก ซึ่งเป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบ นะคะ ส่วนทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปขี่มาวนอยู่นั้นก็คือทะเบียน แปดเจ็ดหก ค่ะ อย่าลืมกันหกกันเก้ากันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่สิบนะคะโค้งสุดท้ายแม่หญิงช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันต้นงวดได้เลข เจ็ดสามหก เจ็ดศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ นะคะ ที่เล่าเอาไว้ตั้งแต่ต้นงวด มาโค้งสุดท้ายนี้ฝันว่ามีพระธุดงค์เก้ารูปกับฆราวาสชุดขาวสองคนค่ะ เดินผ่านหน้าบ้านมาบิณฑบาตที่หน้าบ้านนะคะ ผู้ฝันก็ได้ใส่บาตรพระด้วย เสร็จแล้วฆราวาสที่เดินตามมาก็เอาส้มมาให้ผู้ฝันเก้าลูกค่ะ ผู้ฝันก็รับเอาส้มนั้นไว้ ส้มสวยมากเลยนะคะ และแม่หญิงก็ตีเลขจากฝันนี้นะคะ ก็คือ เก้าสองเก้า กับ ศูนย์เก้า ค่ะ ส่วนบ้านเลขที่แม่หญิงก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ หมู่แปด หรือตีเป็น หนึ่งศูนย์แปด ก็ได้ค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามาคือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ แอดขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ